ใช่ค่ะ เรากำลังลงมือทำค่ะ หัวข้อต่อไปของ โอ ดี โอ ที่ป้านกจะนำเสนอก็คือการลงมือทำให้ผลลัพธ์ดีขึ้น คือโอกาสค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ ถ้าทุกคนนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาทำนะคะ ดีกว่าเอาเวลาไปนั่งจ้องจับผิดคนอื่น และก็นั่งคิดค้นที่จะแสวงหาว่าฉันจะไปริษยาเขาอย่างไร หรือว่าจะไปเบียดเบียนเขาอย่างไร หรือว่าจะไปโกงเขาแบบใดนะคะ คุณคิดกับทางใหม่นะจ๊ะ เพื่อชีวิตต่อไปข้างหน้า คุณจะได้มีคุณค่าในสายตาชาวโลกค่ะ หลายๆคนนะคะทำธุรกิจมาตั้งแต่สมัยดั้งเดิมนะคะ มันไม่ผิดแล้วค่ะที่จะแสวงหากำไร แต่การที่จะได้กำไรมาต้องคำนึงถึงความถูกต้องและคู่ควรอย่างเหมาะสมนะคะ มารยาทสังคมนะคะ ต้องควรมีอะไรที่ไม่ใช่ของเรา อย่าดิ้นรนเที่ยวไปเอาของเขามาเป็นของตัวเอง ถ้าสารตั้งต้นคุณเริ่มต้นจากการที่แบ่งปันกำไรรับน้อยหน่อยนะคะ แต่ได้ผลระยะยาว อันนี้คือคีย์สำคัญนะคะ ในฐานะของคุณป้าเป็นนักขายมาตั้งแต่เยาว์วัยนะคะ อ่ะ ดั้งเดิมคุณป้านะคะ เก็บเบี้ยใส่ใต้ถุนร้านทุกระเบียบนิ้วนะคะ มีรายได้อะไรนะคะ งานง่ายงานยาก งานลำบากก็เริ่มทำหมดทุกอย่างค่ะ สำเร็จมั่ง ไม่สำเร็จมั่ง ดีบ้าง ไม่ดีมั่ง ก็เอามาเป็นบทเรียน และก็เพิ่มพูนทักษะให้ตัวเองดีขึ้นในแต่ละวัน อ่า วันนี้ไม่ซ้ำไม่ไปสำเร็จ วันหน้าก็ต้องสำเร็จนะคะ วันนี้เราอาจจะขายไม่ดี วันหน้าเดี๋ยวมันก็ขายดี ขอให้คุณซื่อสัตย์และตรงไปตรงมา ทำหน้าที่ของคุณอย่างมีคุณค่า และมีประโยชน์ต่อสาธารณชน อันนี้แหละค่ะ คือกำไรสูงสุดและกำไรที่ติดตัวคุณไปตลอดกาล คนหนึ่งคนใดนะคะ ไม่ว่าท่านจะประกอบกิจการใด ไม่ว่าจะรักใครหรือไม่รักใครนะคะ ถ้าคุณสารตั้งต้นคุณคิดไม่เบียดเบียนใครนะคะ ทำด้วยความซื่อสัตย์เนี่ยแหละค่ะ มันคือเกราะคุ้มครองป้องกันภัย และจะทำให้คุณนะคะ มีจิตเศรษฐี มีงานที่ดีเหมาะสมและลงตัวกับคุณ และก็มีกัลยาณมิตรที่พร้อมสนับสนุนเข้ามาเกื้อกูลอุดหนุนคุณไม่ขาดสายทุกวันเวลา ถ้า คุณคิดแบบนี้ได้นะคะ คุณสอบผ่านแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่จะเลือกน่านน้ำเลือกสิ่งที่มีประโยชน์ให้กับชีวิตของตัวคุณ ไม่ได้มองคำนึงอยู่ที่ผลกำไร เคยเห็นไหมคะ แม่ค้าคุณป้าก็เป็นคนหนึ่งนะคะ เออ เอาน้อยหน่อยนะคะ สักนิดหนึ่งก็ยังดีอ่ะอันไหนที่มันพอลดได้ หรือพอที่จะแบ่งปันให้เพื่อนมนุษย์ได้ ก็เร่งทำไปค่ะ แต่อันไหนที่มันไม่ได้ก็ต้องทำตามซื่อสัตย์นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะเหตุผลนี้เองนะคะ คุณป้าเลยเลือกที่จะสร้างกำไรแบบยั่งยืนนะคะ การสร้างกำไรอย่างยั่งยืนไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องแสวงหาแต่ตัวเลขเม็ดเงินตานะคะ สิ่งสำคัญนะคะคุณมีโอกาสสร้างมิตรภาพนะคะ ถ้าลูกค้าหรือว่าผู้ที่มาช่วยสนับสนุนของคุณนะคะ มาด้วยความแบบเต็มใจและอยากที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ จงรักษาเอาไว้ นั่นคือเขามีใจมอบโอกาสให้คุณแล้ว ส่วนท่านใดที่ยังคิดอยู่ว่าฉันจะต้องทำให้ได้กำไรสูงสุด ไม่ว่าจะด้วยเล่ห์ด้วยกลด้วยมนต์ด้วยคาถานะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ มันกำลังลากจูงคุณนะคะ ให้กลายเป็นจิตที่ต่ำตม แต่ถ้าคนที่จิตและมีกุศลแรงกล้านะคะ คุณคิดอีกกลับหนึ่งค่ะ มองอีกมุมหนึ่งนะคะ บางคนเห็นไหมคะ เขาทำนะคะเขาขายด้วยความสนุกสุขใจนะคะกำไรน้อยหน่อยไม่เป็นไรค่ะ อย่างแม่ค้าอยู่ท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาขายขนมจีนใช่ไหมคะ ให้ผักเต็มที่เลยเพื่ออะไรคะ เพื่อพยุงเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ ให้มีแรงทำงานนะคะเห็นไหมเขาซื้อขนมจีนถ้วยหนึ่งโอ้โห จะตักกับตักไอ้พวกบรรดาเครื่องเคียงทั้งหลายเท่าไหร่เขาเปย์ให้เต็มที่ขอให้คุณกินให้หมดให้คุ้มค่า มันมีไม่มีมากหรอกค่ะ คนที่แบบว่ามาเพื่อหิวโหยเลยขนาดนั้นนะคะ อย่างน้อยๆเขาก็มีมารยาทเขารู้ค่าของสิ่งที่เราให้เต็มที่เขาจะกินอย่างมีคุณประโยชน์นะคะ เพราะว่าเขาเอาไปใช้ในร่างกาย ส่วนคนที่เขามีน้ำจิตน้ำใจเขาเห็นว่าอ๋อสิ่งที่เราตอบแทนเราทำเพื่อสังคมนะคะ เขาก็จะช่วยส่งเสริมเติมบุญให้กับคุณอีกเห็นไหมคะกำไรจากคนที่มีเยอะก็จะเอามาให้คนที่มีน้อยกินอ่าส่วนคนที่มีน้อยนะคะ เมื่อกินแล้วรู้ค่าก็ช่วยแบ่งปันโฆษณากระจายสินค้าบอกให้กับคนที่เขามอบโอกาสให้คุณได้มีโอกาสได้อิ่มท้องเห็นหรือยังคะ นี่แหละค่ะคือกำไรที่เราสามารถร่วมมิตรร่วมแรงร่วมใจ มันดีกว่าการที่เราตั้งแง่ที่จะเอาชนะคาดคั้น เอาไอ้อคติใส่ร้ายป้ายสีซึ่งกันนะคะอืม ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ กลยุทธ์นี้นะคะ เพื่อปรับจิตใจใต้สำนึกของคุณให้เป็นจิตเศรษฐีนะจ๊ะ ใครสนใจ audio ตัวนี้นะคะ ก็สามารถสั่งจองและ เอฟ ผ่านป้านกออนไลน์ได้เลยนะจ๊ะนะในช่องทาง add ไลน์มาที่ป้านกหรือโค้ดป้านกได้นะคะ สนใจก็ทักหรืออยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะสำหรับรายการ ป้านกทอล์กมอบโอกาสดีๆ และจิตเป็นเศรษฐีเพื่อมวลมนุษย์และสังคมที่มีมารยาทซึ่งกันและกันนะจ๊ะเดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปจะเล่าเรื่องอะไรนั้นนะคะ ก็คอยติดตามรับชมรับฟังกันตอนต่อไปนะจ๊ะสำหรับป้านกทอล์กวันนี้นะคะ ขออนุญาตขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมา และเอาไปฟังและปรับใช้ให้กับชีวิตตัวเองนะคะ จิตมีกุศล จิตมีบุญแล้วนะคะ คุณทำกิจการใดย่อมได้รับผลอานิสงส์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์